สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กดติดตามให้กับช่องรายการเทียนมงคลจักรวาล กดแล้วขอให้คุณโชคดีก้าวผ่านทุกปัญหาและอุปสรรคนะคะ ดวงชะตาของในชาวราศีพิจิก เออ เดี๋ยวอาจารย์ <laughs> ทำไมต้องถอนหายใจนะคะ คุณจะมีแนวทางที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่มันจะค่อนข้างมีอุปสรรคหน่อย แต่ถามว่าทำได้ไหม คุณเอาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไป ไปอธิบายเต็มๆกันนะคะ ดวงของในชาวราศีพิจิกเนี่ย ในเรื่องทิศทางของเรื่องการงาน คุณมีแผนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นที่จะทำธุรกิจใหม่ๆ เริ่มต้นที่จะทำงานพิเศษ หรือเริ่มต้นที่จะทำงานใหม่ของคุณ แต่ถามบอกว่าคุณก็จะมีคน support มีคนให้คำปรึกษา หรือมีแนวทางที่ดี เออ หรือมีเจ้านายเนี่ยที่เมตตาคุณ แต่ก็คุณก็อาจจะติดในเรื่องของปัญหาที่ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่จะจ้ำจี้จ้ำไชหรือเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็เป็นพลังงานที่คุณจะกลุ้มอยู่แล้ว ไพ่เดอะมูนขึ้นนะคะ จะเป็นพลังงานที่ที่คุณคิดมากในชาวราศีพิจิก สัปดาห์นี้จะค่อนข้างคิดมาก แล้วก็คุณจะต้องใช้ความท้าทายจากภายในนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของเราเลยก็ได้ ในเรื่องของจิตใจและตัวเราที่ค่อนข้างคิดมากในช่วงนี้นะ แล้วก็ทำให้สถานการณ์มุมมองอะไรต่างๆเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปได้นะ ดังนั้นเราควรตั้งสติและก็มองสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ เออ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกนี่ขึ้นไพ่พระใหญ่ ไพ่พระใหญ่ ไพ่เจ้านายใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณเอาอยู่อยู่แล้ว เข้าหาผู้ใหญ่ ถ้าเขาพูดอะไรไม่ดีก็อันนั้นก็เรื่องของเขา อาจจะเป็น character ของเขา หรือเขากำลังจะฝึกเราก็ได้ เพราะผู้ใหญ่ก็จะคิดได้หลายอย่าง แต่ถ้าเกิด เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้พอฟังคลิปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราไม่ต้องเป็นคนคิดมาก ไม่ต้องเก็บคำพูดใครมาคิดนั่นเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะก้าวผ่านได้ทุกสถานการณ์นะคะ นี่เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันเลย คุณจะเตรียมพร้อมรับสิ่งต่างๆ และเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่าง อย่างได้ อย่างได้ดีเลย อย่างที่อาจารย์เกริ่นตั้งแต่ทีแรก มีคนพยายามอยากจะหยิบยื่นอะไรให้กับคุณนะ แต่คุณยังไม่ตกผลึก คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไง นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วคุณก็อยากจะเรียน อยากจะศึกษา แล้วก็ ใช้พลังงานเยอะด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของพลังงาน ในตัวเอง energy ต่างๆ ก็ต้องดูให้มันพร้อมร่างกายให้พร้อมจิตใจให้พร้อมพลังงานปราณต่างๆในร่างกายให้มันสมบูรณ์แล้วคุณจะได้เอาอยู่ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณก็เป็นตัวเอกของเรื่องอยู่แล้ว ทุกที่ทุกคนทุกตำแหน่งทุกกลุ่มยังต้องการคุณอยู่นะคะ ในจุดที่คุณยืน นะแต่ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความรอบคอบ มีความไตร่ตรอง อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นการจะต้องเสี่ยง เสี่ยงมากจนเกินไป แต่มัน เหมือนจะได้ผลประโยชน์สูงอะแต่จริงๆแล้วอะ ยังไงคะเราต้อง save ตัวเองมากที่สุด ถ้าคิดว่าโปรเจกต์นี้เราทำไปเออมันไม่ได้มีอะไรจะเสียหรือมันก็แค่นี้เองเออเราก็ทำไป แต่ถ้าโอ้โหมันเสียมากแล้วพอจะไปตัดสินใจที่หลังหรือว่าถอยมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นพิจารณา ไตร่ตรองหลายๆรอบนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของงานของในชาวราศีพิจิกนะคะคำพูดและสื่อออนไลน์ให้คุณระมัดระวังให้ดีนิดนึงคำพูดหรือการใช้หากไม่ชัดเจนหรือว่าพูดอะไรไปไม่ดีมันเสียหายได้เออคอมมงคอมเมนต์อะไรต่างๆส่วนเกณฑ์ชะตาของมนุษย์เงินเดือนนะพนักงานต่างๆก็ควรจะหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่คิดได้น้อยใจได้อยู่ที่เราอย่างเดียวแล้วก็เขี่ยมันออกไปจับได้ก็ปล่อยไปพลังงานพวกนี้นะคะอย่าไปเก็บมากเพราะว่าถ้าเราไปขัดแย้งหรือเราไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ที่มันอยู่ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยเรารู้รักษาตัวรอดดีกว่าค่ะเออปากหวานเอาไว้ดีกว่านะคะจะได้รอดทุกสถานการณ์นั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายยังมีสภาวะที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่ไหนจะช่วยในเรื่องช่วยเหลือคู่ครองเออช่วยเหลือคนในบ้านหรือ คุณก็ยังยังต้องใช้เงินอะเพื่อคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อบุตรหลานบริวารเพราะฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของความเครียดที่สะสมอยู่ในความห่างเหินอะไรต่างๆคุณก็พยายามรักษากระชับมิตรไว้ให้ดีด้วยนะคะสัมพันธภาพต่างๆกับเพื่อนกับฝูงกับคนร่วมงานทั้งที่เคยร่วมงานแล้วไม่โอเคซึ่งกันและกันคุณก็ยังต้องรักษาสัมพันธภาพอยู่ไม่ควรที่จะหักใครหรือเสียใครเลยสักคนเดียวนะคะในชาวราศีพิจิกไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมในเรื่องของการตัดสินใจอะค่ะเพราะตัวเราเองมันยังเป็นพลังงานที่คลุมเครืออยู่ยิ่งกลางคืนอยู่คนเดียวหรือคิดมากอย่างเงี้ยพิจิกต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอืม ถ้ามีใครที่เราไว้ใจได้หรืออะไรก็ปรึกษาจะดีสักกว่านะคะอืม แล้วก็ส่วนในด้านเรื่องสุขภาพอย่างอื่นไม่มีปัญหานะคะ เรื่องสุขภาพระมัดระวังแค่เรื่องเอ่อการเจ็บเข่านะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนระมัดระวังแค่นี้พอนะคะ อย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้สงบปากสงบคำทำตัวน่ารักเข้าไว้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามา support คุณเองเห็นความน่ารักของคุณนะคะ เห็นความน่ารักของคุณแล้วแล้วคุณทำได้ คุณทำได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นช่วงเวลาเนี่ยดวงมันเป็นแบบนี้ทำให้เราคิด เล็กคิดน้อยต่างๆ หยุมหยิม sensitive เออเราก็ไม่ต้องไปเก็บมันคิดเออนะคะ เรื่องสื่อออนไลน์อะไรต่างๆ ก็ระมัดระวังเรื่องการโพสต์การอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องให้เขารู้เราเรารู้เขาอย่างเดียวพอแล้วนะคะอืม ในชาวราศีพิจิกนะคะ ทริคในการเสริมดวง ถ้ามันเป็นลักษณะจิตซึมเศร้าขนาดนี้นะ ถ้าตามหลักพลังงานเขาจะเรียกว่ามันมีสภาวะของดวงจิตวิญญาณบางอย่างที่เขาต้องการบุญจากเรา เราก็จะทำเคล็ดด้วยกันนะคะ จุดเทียนเทพเทียนธรรมหน้าบ้านก็ได้นะคะ ถ้าจะจุดที่หิ้งพระต้องต้องเฝ้าดูตลอดเวลานะคะ จะแนะนำว่าจุดข้างนอกดีกว่า แล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ให้แสงเทียนเนี่ย ให้ส่งบุญให้กับดวงวิญญาณที่เขาต้องการบุญ เขาพบแสง เขาเจอแสง เขาก็จะได้มีมีปลายทางที่เขาจะไปจากเรา แล้วตัวเราเองพอได้รับพลังตรงนี้ ตัวเราเองก็จะเฟรชขึ้นทันทีเลย ตรงนี้ เกี่ยวกันมากๆ เพราะว่า พลังงานของในชาวราศีพิจิก เหมือนเทียนที่ถูกใช้ไปใช้ใช้ใช้อย่างเดียวเราไม่เติม เราไม่เติมพลัง energy ให้กับคนข้างในของเราเลยเหรอ เออ ถ้าเราเติมทั้งพลังและสมาธิ เออ ให้กับคนข้างในของเรา สุดท้ายเขาก็จะประทานเงินทองนะ ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก แต่ทำมันจะเป็นลักษณะถ้าดวงคุณดีสุดและเหนือดวงนะ ในชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างนี้ ได้เงินจากตรงนี้นิดนึง ตรงนี้งานนี้หน่อยนึง เออ ทำหลายๆ หลายๆอย่าง แล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้น ทำงานหลายหน้างานเนี่ยจะดีนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะในชาวราศีพิจิกนะคะ อย่าขี้น้อยใจนะจ๊ะ